นะครับเพื่อนสายเปตองอยู่ที่สนามนครรังสิตเหมือนเดิมนะครับ
ฝั่งลงมาตีได้แต่ฝั่งขึ้นตีไม่ได้เลย มันเหมือนว่าเผื่อแรงขึ้น
เมื่อสักครู่ทีม
เมื่อสนามบางขวางอะเวลาตีขึ้นต้องตีเผื่อแรงขึ้น
ตะวันนา 3 เจอกับทีม
ตียาก ตีไม่โดน ขาขึ้น
พี่กีดกาแฟครับ เมื่อสักครู่น้ำเมืองจะเข้า3แต้มไปลากแก่น เลยเสียเหลือ1แต้มครับ นี่เป็นหัวที่2ครับเดี๋ยวผมจะให้ดูสนามนี้ ถ้า3ทีม
ที่แม่นจุดไหมดูจุดดีๆ หินมันเยอะ
นี่นะเพลงอย่าเข้าครับ
โอ้แข็งมาก
ครับผมโหยตุกเปลี่ยนสวยๆสุด ลูกใครก็ได้ลูกตัวเอง ลูกหลุด พี่จิตจะตีครับ ตีสวยมากครับ
เอาให้หนึ่ง
พี่เล่นทีมอะไรครับ โอ้
ผมครับ
ทีมเมืองทองถึงว่าตีสวยมาก
เอาให้1 นาทีตีไวเกิน
ตกเข้าสวยลุง
เติมไป ดีจังเลยอ่ะ เดี๋ยว ดีจังเลยอ่ะ
แล้วคนขายเสิร์ฟ
เออ
โอ้โหลูกนี้เบี้ยวมาตั้งแต่ออกมือเลย
อย่างนั้นไปแกน่าจะเข้าที่เลยเสิร์ฟอย่างเดียวเลยโอ้โห
อู้วันที่ไปเล่นเปตองแกก็ไอ้นี่ ชนแก้วกันอยู่ดีๆแหละ
น้ำเมืองตีซ้ำหรือเปล่าครับโอ้ชนลูกตัวเองอ่ะเอา
โคตรคลาสสิกเลย
<laughs> ทีมนี้จะตียาก พี่ตุ๊กถือไปด้วยนะตอนจบ เบื่อที่เกียจแจกแล้ว
พอเล่นกับพวกหนูแม่นจังเลยพอนี้ไม่แม่นเลยเนาะ
อันนี้ระแวงลูกแล้วนะตีตัวเอง
ใช่
เออ
ถ้าทีมเดียวกันใช่ไหมตีเฮดังขนาดนี้
ไม่พอเล่นกับทีมเราเขาก็แม่นเลยนะเขาตีโดนทุกลูกเลยนะ
ธรรมดา เป็นแบบนี้แหละ
น้ำเมืองเหลือลูกเดียวด้วย
น่าจะได้วนกลับมาเจอกันอีกมั้งเนี่ย
น้ำเมืองเหลือลูกเดียว ตีไม่ได้ด้วยครับเพราะว่า น้ำเมืองสวนรับเยอะ โอ้โห
โดนดี
แต้มเดียวตีเลย จ้า เพชรจะดีได้
คำสั่งให้ตีสนุกนะครับ น้ำเมืองตีสนุกโอ้โหใครอ่ะ โอ้
เกมมาเกมแค่นี้
ใจเดียวไปตองเจ๊ค่ะ
นี่รอกันอยู่นี่
บอกให้ตีเลยตีเลยฟ้านี่
บอกให้ตีอีกแบบมาตีอีกแบบหนึ่ง
ไม่เป็นไรมันแก่นมันจังหวะนี้
ดูต่อ
ถ้าถนัดเลยไม่เป็นไรค่ะ
บ่ายหลับหมด ตื่นตอนเย็น
เพลงเข้ามานะเพลงเปลี่ยน นะเพลงก็มาเข้า
ก็เลยบอก แม่เขาก็เตรียมของเตรียมอะไรจะทำแล้วแหละ
โอ้พี่เป้ตีหลุดครับลูก ข้ามหัวมาหน่อยนึง
พอแล้วมั้ง
โอ้ ตีสนุกครับตีสนุก
ก็เลยเมื่อวานมันก่อนเขามาทำแดด อร่อยไหม
นาเพลงมาอีกนาเพลงมาอีกโอ้ เปลี่ยนแบบจิบจิบมา
ตากเองทำเองเลยก็หัน
โอ้ตกก็เปลี่ยนสวยตรงนี้
เล่นกันดีมาก
ตีเล่นกับทีมพวกหนูตีแม่นจังเลยนะสองลูกโดนทุกลูก บางทีอย่างนี้โอ้โห
ว่าปั้งโอ้โห
โดนบ้างไม่โดนบ้างให้พวกหนูบ้างเถอะ มันได้พวกหนูโอ้โหโคตรแม่น คนแก้ว มองพี่ให้มัน
ยังไม่แพ้ อ๋อวันที่ไปชิงแชมป์นั่นเหรอ
เปลี่ยน เปลี่ยนตีดิ
เดี๋ยวไปขู่ให้สิ ปล่อยบัวใครของยังไงนะ พี่เจี๊ยบ
สัตว์ ปั้ง
สุดยอดเลยแล้วลูกพี่นิดยังหมั่นไส้อยู่สุดยอดเลยสุดยอดเลย ลูกคนอื่นไม่หมั่นไส้ลูกพี่นิดนี่หมั่นไส้
ลูกนี้ออกนะ
เนี่ยเหรอ
พี่จิ๊บหนูบอกว่ายังไงหนูบอกให้ซื้อสิ่งมาไม่ใช่เหรอ
น้ำเมืองมีสองนะ
ไม่เอามาเลย
เอ้ามีซอส
หนูบ่นอยู่หนูบอกว่าให้เอาสิ่งมาหนูนัดกันแล้วนะ
ลูกขาวบนอ่ะป้าร้านนี้มี
ไม่มีเหรอมีสิ่งเหรอคะ
ปั๊กโอ้โหเกือบจริงๆด้วยเกือบจริงๆด้วย
ไม่ต้องสนใจเลยมันเลยไปหน่อยเดียว
หนึ่งเพื่อหนึ่ง
ถ้าช็อตลูกไปเมื่อกี้จะแย่นะ
หมดแล้ว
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 ไม่ต้องกลัวผมล้มให้อยู่แล้ว
ล้มอะไรเมื่อกี้เนียนมาก ล้มจนเนียน
พี่นิดมองหน้าเลย
ล้มอะไรเนียนขนาดนี้
ดูต่อครับ ฟาดโป๊ะ
สองเลยลั่นลูกเราออกว่า
2 แต้ม ดูต่อครับ คะแนนตามมา4-6ตะวันหน้าลูกนี้พิจิตรยกข้าม
ผู้หญิงเราสู้ไม่ได้เลยฮะเสียดายอ่ะเป็นสนามดินลื่นๆนะพวกนครรังสิตสู้ไม่ได้สู้ลูกเกาะไม่ได้
โอ้โหนะเป็น วิ่งปี๊ดเลย
ยังไม่ออกยังไม่ออก เดี๋ยววงไว้ให้นะ
นี่
ปากดีจริง
เอาก็จริงๆก็วงไง
ใจดีเหลือเกิน
จ้าพ่อหนุ่ม
ใจดีเหลือเกิน
กติกาไงเดี๋ยวเขาว่าเอา
พ่อสุดหล่อ
ใจดีเหลือเกิน
เราเพิ่งไป คัดชิงแชมป์ไปแข่งชิงแชมป์มาก็บอกให้วง
ใจดีเหลือเกิน
ไม่ตามที่มาจากสุพรรณไงบอก
นี่
ไปสุพรรณมาลากเอาคนสุพรรณมานั่งเชียร์นะนิด
ก็ดีมันจะได้เป็นนิสัยดีไง
นี่ 1 กิน
ไม่ต้องเสียกันเลย
มาทะเลาะว่ามันเด้งเข้ามาอีกใช่ไหมล่ะ
4 เลยรอบนี้ ถ้าพี่ คิดปล่อยมาลูกนี้จะปล่อยลูกที่4แล้วนะครับ
นี่
ลูกนี้มันอยู่ข้างค่อนข้างควบยากอยู่ครับอุ้ยจะเอาเจ็ดจริงๆด้วย
เดี๋ยวผมลบวงออกกัน
<laughs> จะเอาเจ็ดใช่ไหม
ควบเลยนะ
เหรอ
ทั้งแก่
แต่รอบชิงรอบตัดก็เห็นแม่นะไอ้พิษลูกเนี่ยไอ้ที่คืนเลย แต่ก็ดีใจแล้ว เอตีไม่ดีเกมไหนรู้ไหมตอนเจอพี่คองแม่งยกแต่ไอ้เนี่ยเครื่องเสียงลำโพงที่อะไรก็ไม่รู้ไม่มีใครเล่นดีสักคน พี่คอง
ในเมืองเข้ามากะชนหลุดเลย
พี พี่คองทนไม่ได้เว้ย พีพี่คองเขาทนไม่ได้เขาเดินไปที่กรรมการเลยจะให้พวกผมเล่นใจให้พวกนั้นมันเก็บไอ้เหี้ยกูก็อยากจะพูดนะกูก็เกรงใจคนงานแต่กูก็ไม่ไหว
อันนี้คุมดีครับ
ไอ้เราจะตีมันก็ก้มเก็บก้มเก็บมันจะตีโดนไหมล่ะจี๊ด ไม่โดนหรอกเนอะ
ขนาดพี่กุ้งคนไปเชียร์เยอะๆแกยังใจไปเลย
ไม่เชียร์นะเนี่ย
ใจแกไปเลยนะน่ะแกบอกคนเยอะ
ต้องได้ตี2ลูกนะครับ
พี่เองบอกไม่เป็นไรหรอกพี่ก็ผิดทั้งคู่
ถ้าจะ โอ้ยตีแต่ลูกนี้เลยโอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายหาเป้ทำอะไรอ่ะ บิ๊กเป้ทำอะไรอ่ะ
เข้ามาทำไมอ่ะ
<laughs> ลูกนี้ตี
ฮะ
ตี
ก็ให้เอาไปที่
ลูกเมื่อตะกี้ตีไปตองสวยอีกลูกหนึ่งนะครับ
ไหนลูกไหน
เนี่ยหนึ่งหนึ่ง
โอ้
<laughs> ลูกเมื่อกี้นี่คือตั้งใจตีแค่ขยายโซนแต่ไปช็อตอีกลูกหนึ่งออกแต่ของ แล้วของพี่เป้ก็ดันไปจอดอยู่ใกล้แก่นเลย รอบนี้น่าจะได้6 แต้มนะ6 <laughs> เอาได้ พี่ตองช็อตลูกเมื่อกี้เปลี่ยนเกมเลย เกิดขึ้น เพลงเปลี่ยนอีกแล้วครับเพลงเปลี่ยนอีกแล้ว ดูคุณเป้ตี ตีสวิงครับ เมืองต้องเข้าครับ หัวนี้รอบนี้ยังไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับ ยังเสมอกันอยู่ลูก อยู่นานิดตีมั้งครับ
ติดอีกต่างหาก
โอ้โหตีรถเปล่าครับ โอ้โหทิ้งแล้วลูกนี้ทิ้งแล้ว เดี๋ยวนะเพลงจะเข้าครับ ฟังพี่เป้ได้10เมื่อกี้เขาได้6 แต้ม <laughs> ก็ตีฝั่งนี้แล้วช็อตลูกคู่ต่อสู้ออกตัวเองก็ดันไปจอด พี่เป้ตีอีกลูกหนึ่งบ้ง ออกข้างนิดนิด ตอนนี้ฝั่งนันนิดเสียเปรียบครึ่งลูกนะครับเพราะว่าพี่ตุ๊กเข้าห่างเกิน ถ้าต่างคนต่างไม่พลาดทีม เมืองทองจะได้1 แต้ม เดี๋ยวจะดูนี้ว่าใครจะพลาด <laughs> เลยกลายเป็นฝั่งเมืองทองเสียเปรียบครึ่งลูกครับตอนนี้
อ้าว
เพลงลากเข้ามาให้
<laughs> แล้วเพียงลากเป้ามาให้เขา ฝั่งน้ำเมืองเข้าแล้วครับ
เปตองมันมีดวงเนาะ
ตีนี่ครับไม่เข้า เข้า น้ำเมืองเข้านิ่มมาก ดูลูกตีพี่เป้ครับ
แรง
ถ้าต่างคนต่างไม่พลาดทีมตะวันนา3จะได้แต้ม1เกมนะครับไปต่อเพราะตอนนี้ฝั่งน้ำเมืองเสียเปรียบโลก เอาจูงมาใหม่ละ
นี่
น้ำเมืองได้
หัวจะออกหมดเลย
<laughs> อยู่คู่กัน
แต่โดนออกหมดออกคู่อะ
ยิงปืนนัดเดียวในนก2ตัว ธนนิตตีถูกลูกนี้จะได้เปรียบนะครับ เน็ตฟาดแล้วครับลูกนี้ปั้งโอ้โห ลูกนั้นออกครับ ตอนนี้เหลือลูก2-2นะพี่พีทต้องเปลี่ยนก่อนอันดับแรกโอ้เปลี่ยน
อ้าวรอสองลูกเลยนะ
ธนนิตตีถูกลูกนี้หัวนี้อาจจะเกมนะครับ โอ้โหแรงแล้ว แรงแล้ว
ตีได้
พี่ตุ๊กต้องตี1เพื่อ1
ดีได้
เพราะว่าไปเข้าอีกลูกก็ไม่แน่
ถ้าไม่ถูกแก่นก็เสียสามเสียสอง
โอ้โห ลูกนี้ออก
โอ้โหหลังแน่น
ไปต้องลูกนี้ถ้าพิชิตเข้าไม่เปลี่ยนก็คือแพ้นะครับเกมนี้ เกมแล้วบ๊ายบาย เป็นว่าทีมตะวันนาครับ
โอ้
ชนะไปก่อน
เดี๋ยวมือให้มือเกาะขึ้นตีเลยดีกว่า
เฮ้ยไม่ต้องเลย เอาไว้ช่วยเถอะ เดี๋ยวมานั่งกินต่อไปแจ้งผลก่อน
ทีม
ตะวันนา3เข้าแล้วคร
ตะวันนันัคา3ชนะเมืองทองเข้ารอบไปก่อนนะครับรอบที่2แล้วนะครับ
บ
ขึ้นเลย